สวัสดีคนวันพุธจ้า วันพุธดวงรายสัปดาห์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ เปิดออกมาก็อกหักเลยเหรอฮะ คนวันพุธ อะไรใดๆ สิ่งใหม่ย่อมดีกว่าเสมอ เพราะว่าไพ่ขึ้นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ใครอยากเลิกเลิก ใครอยากจบจบ สัปดาห์นี้สิ่งที่ต้องเตือนคนวันพุธ มีอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกเหนื่อยหน่อยคือความรัก เรื่องที่สองการเงินก็ไม่เหนื่อยมาก เพราะมีเสียตังค์แต่ก็มีได้ตังค์ อย่างน้อยก็ มีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามา ดังนั้นเนี่ย ความรักต้องเอาดีๆนะ ความรักต้องเอาดีๆ เพราะอะไร สามดาบ รักซ้อน รักสามเศร้า อกหัก ผิดหวัง ทะเลาะเบาะแว้ง ขัดแย้ง วุ่นวาย ฝืนใจ บังคับกัน อะไรไม่รู้ ฮะ มัวซั่วไปหมด คนหนึ่งเดินหนี คนหนึ่งเดินตาม ตกลงจะเดินหนีหรือจะยังไง เพราะถ้าตัดสินใจหันหลังให้ก็คือบ้านใครบ้านมัน จบ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไม่ต้องคิดอะไรให้วุ่นวาย บ้านใครบ้านมัน แต่ถ้าคนหนึ่งเดินหนี คนหนึ่งเดินตาม แล้วง้อ แล้วคืนดี ก็เหมือนเดิม คิดเอา คนโสดมีอะไรใหม่ๆนะ มีอะไรใหม่ๆนะ แล้วก็มีอะไรเก่าๆ คนเก่ากลับมาตามง้อกลับมาขอคืนดีหรือบางทีก็ได้เจอรักครั้งใหม่ สิ่งสำคัญไม่ได้เกี่ยวกับว่าคนเก่าหรือคนใหม่นะ คนไหนอยู่แล้วมีความสุข สัญลักษณ์ของไพ่สามดาบอะ สำหรับเรื่องของความรักอะมันไม่ดี ถ้ายังไม่เลิกกันคือทะเลาะกันบ่อย หรือบางคู่ไพ่ใบนี้มันหมายถึง จำใจต้องอยู่ ฝืนใจต้องอยู่ หรือบางครั้งมันเหมือนแบบ มีมือที่สามอะไรอย่างเงี้ย ถอนหายใจได้ไหม เห็นไพ่แล้วรู้สึกแบบ เออ มันไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นความรักสำหรับคนที่ยังไม่เลิกกันก็ประคับประคองกันไป แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ตัดสินใจจบแล้วเดินจากไปนะคะ เรื่องการเงินทำไมต้องเตือน ห้าเหรียญเนี่ยขอเตือนก่อนเลยนะ ใครไม่ชอบเลื่อนผ่านเลย เพราะว่าบอกเลยว่าดวงดวงเดือนนี้สิ้นเดือนเนี่ยคนวันพุธต้องระวังจริงๆนะ ใครที่ไม่สามารถรับพลังงานลบๆได้หรือไม่ไม่ไม่พร้อมที่จะรับคำเตือนเลื่อนผ่านได้เลย ห้าเหรียญเนี่ยอย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย ให้ถือคตินกน้อยทำรังแต่พอตัว ไม่เวอร์ ไม่เฟ้อ ไม่ฟุ่มเฟือย ห้าเหรียญเนี่ย มีความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่ารีบร้อนเป็นหนี้ อย่าเพิ่งไปกู้นะ โดยเฉพาะการกู้มาลงทุน ไม่ก่อเกิดประโยชน์อะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วจะทำให้เป็นหนี้ หรืออยากได้อะไรในช่วงนี้ชะลอไว้ก่อนนะ รอให้มันได้แบบโชคลาภฟลุกๆ รอให้มันได้เป็นของขวัญของรางวัลของมีค่า เข้าใจใช่ไหม ของของเราอะ สิ่งใดที่มันจะได้มา มันก็จะได้มา ที่บอกว่าเตือนก็คือไม่อยากให้ใช้เงินเปลือง ไม่อยากให้ใช้เงินเกินตัว ไม่อยากให้รีบร้อนเป็นหนี้ ไม่อยากให้ลงทุนที่มีความเสี่ยง เตือนแค่นี้โกรธไหมล่ะ ฮะ เตือนแค่นี้โกรธไหมล่ะ เตือนด้วยความหวังดี ส่วนเรื่องเด่นคืออะไร โชคลาภ มีโอกาสถูกหวย มีโอกาสได้โชคได้ลาภ คนอายุน้อยกว่าเด็กกว่าให้โชคให้ลาภ เลขเด่นเลขมงคล สามห้าห้าสาม โชคลาภที่มาจากเด็ก โชคลาภที่หมายถึงของขวัญ ของรางวัล ของมีค่า โบนัสข่าวดี สำหรับการลงทุนทำได้ไหม อันนี้ไม่ห้าม แต่ไม่ชอบให้ไปกู้เงินมาลงทุนนะ เสี่ยง ที่จะแนะนำก็คือนกน้อยทำรังแต่พอตัว ทำธุรกิจเล็กๆ ทำที่บ้าน ทำออนไลน์ อะไรที่ไม่ต้องลงทุนเยอะ เอาเล็กๆพอก่อน แล้วค่อยขยับขยายนะคะ เสริมดวงนะ เดือนนี้ คนวันพุธเชื่อเถอะ เงินคือสิ่งสำคัญที่สุดในการดำรงชีวิต อาจารย์อยากให้เสริมดวงการเงินกับเสริมดวงความรัก เพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี หน้าเกี้ยวกอดเกี่ยวกันนะ ไม่เลิกกันนะ สามัคคีกันนะ ปรับความเข้าใจกันนะ สัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้ต้องบูชาเพราะอะไร รักกัน กอดกัน ไม่เลิกกัน ปรับความเข้าใจกัน เสริมความรัก เสริมความสามัคคี เดี๋ยวจะพูดเรื่องงานต่อไปนะ ส่วนเรื่องของการเงิน เสริมดวงมีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตาย ใครหนี้เยอะ ใครไม่ค่อยมีโชค ใครเก็บเงินไม่อยู่ บูชาแล้วดี แล้วอาจารย์แถมธูปปลดหนี้ให้ด้วย ป้องกันคุณไสยได้ สะท้อนสิ่งไม่ดีออกไป พกติดตัว พกใส่กระเป๋าตังค์แล้วดีมาก ชุดนี้แถมฟรีธูปปลดหนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาท ส่งฟรี ไม่มีปลายทาง ย้ำ ไม่มีปลายทาง อยากได้ก็แคปหน้าจอแล้วส่งมาได้เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการงาน มีคนอยากทำอะไรใหม่ๆ ตำแหน่งใหม่ หน้าที่ใหม่ แต่บางคนก็โดนบังคับจิตใจให้ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือ ถ้าโดนบังคับให้เราทำในสิ่งที่ไม่ได้อยากรับผิดชอบ ไม่ชอบตรงนั้น ไม่อยากทำงานนี้ อยากเปลี่ยนงานก็เปลี่ยนได้ อยากย้ายงานก็ย้ายได้เลย มันฝืน ถ้ามันฝืนแล้วมันรู้สึกเจ็บปวด ไม่เอา ไม่ชอบ ทำไม่ได้ อะไรใหม่ๆย่อมดีกว่า แต่ถ้ามีตำแหน่งที่หยิบยื่นเข้ามาแล้วเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้ว อันนั้นดีมากๆ สิ่งที่สองเรื่องงานนะ คุ้มไหม ใช้งานเราคุ้มแต่จ่ายเงินให้เราคุ้มไหมดูเรื่องของผลประโยชน์ดูเรื่องของผลตอบแทนเพราะถ้าใครทำงานอยู่แล้วรู้สึกว่าฝืนใจทำไปอย่างนั้นแหละยังไม่มีงานที่ดีกว่าลองหางานใหม่ที่ได้เงินเยอะกว่าเพราะสิ่งสำคัญในเรื่องของงานน่ะมันคือเงินทำงานแล้วต้องได้เงินแล้วต้องได้เงินคุ้มค่าแรงด้วยส่วนเจ้าของธุรกิจช่วงนี้หยุดขยับขยายเอาแค่นี้ก่อนเอาแบบเล็กๆไปก่อนและห้ามกู้เงินมาลงทุนเพิ่มเด็ดขาด ใครที่มีหุ้นส่วนระวังความขัดแย้งไว้ด้วยในเรื่องของสุขภาพระวังจุกเสียดแน่นหน้าอกหัวใจโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจย้ำ หัวใจหายใจสองอย่างสองระบบ อย่างที่สามระวังขาเข่าเท้าจะเจ็บนะคะการเสริมดวงนะอันนี้บอกตรงๆไพ่แบบนี้คือไพ่ขอทาน ทำบุญกับขอทานทำบุญกับคนเร่ร่อนจรจัดหรือถ้าใครอยากร่วมบุญโรงทานร่วมบุญกับเด็กกำพร้าสามารถทักแชทมาขอได้จะมีเลขบัญชีให้ทำบุญกับเด็กกำพร้าในจังหวัดเชียงใหม่กองบุญละสี่สิบห้าบาทสนใจก็ร่วมได้เน้นให้ทานบ่อยๆหรือใครมีเสื้อผ้ามีอะไรมีข้าวมีอาหารอยากจะเอาไปบริจาคหรืออยากจะทำบุญกับขอทานห้าบาทสิบบาทตามสะดวกแต่บอกบุญสำหรับใครที่อยากร่วมบุญกันเนาะดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะกดไลค์กดแชร์พิมพ์สาธุสามห้าร่ำรวยหมดหนี้กันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ